สวัสดีครับพบกับผมนายแบ็กบีนะฮะกับเกม Black Clover M นะครับผม ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ มีนาคมแล้วนะฮะก็เป็นวันที่ ตัวละครแม่มดนะฮะจะเข้ามามีตู้กาชาเข้ามาแล้วนะฮะ โอ้ยรับรางวัลก่อน รับรายได้นะฮะได้ Energy อืม ไหน เอ่อกดผิดสิไม่ใช่ต้องอัญเชิญอัญเชิญอัญเชิญอยู่นี่โอเค เอ่อมาแล้วนะฮะตู้แม่มดเดี๋ยวผมอัญเชิญฟรีก่อน แล้วค่อยไปลุ้นตู้แม่มดกันนะฮะแม่มดผมขอแค่ เปิดสักประมาณไม่เกินห้าสิบนะฮะเพราะว่าผมอยากจะเก็บตั๋ว
あら、君かわいいじゃない。
เอาไว้ใช้กับฟาน่านะฮะคืออย่างที่บอกผมอยากเล่นทีมเขียวมากกว่านะฮะ แต่ว่าผมมีแอสตาแล้วไงก็ต้องเล่นนะฮะก็ต้องเล่นแม่มดไว้ด้วยนะฮะผมมีหนึ่งร้อยห้าสิบสองใบเนาะ ขอสักห้าสิบใบแล้วกันนะฮะใช้สักห้าสิบใบอีกร้อยใบเก็บไว้ใช้กับฟาน่าเนาะ อืม เรทก็ปกตินะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะฮะตัวอื่นก็หลุดเรทก็ ศูนย์จุดศูนย์หกห้า เนาะเรามาดูกันนะฮะ สิบใบแรก อืมมาถึงก็ชุดสวยเลย แต่ไม่ลืมตานะฮะ อื้อหือสิบใบแรกก็เหนียวแล้วอะแม่ สีฟ้าใบเดียวอีกต่างหากอะไรใจ เข้มขนาดนี้เนี่ย <laughs> ลุงเข้มไปละเข้มหรือเค็มวะ โอ้โหสีฟ้าเป็น จำชื่อไม่ได้ <laughs> อ่าประตูทองอีกแล้ว ชุดสวยอีกแล้วนะฮะมาเลยเปล่าวะยี่สิบใบ เหมือนจะไม่มานะลุงไม่ยอมลืมตา เอ้า ได้สีฟ้าเพิ่มมาใบเดียว อื้อหือเค็ม เค็มจริงๆ โอ้ สามสิบแล้วฮะ อือหือสีฟ้าก็ได้สองใบเหมือนเดิมเนาะเขียวอย่างเดียวเลยว่ะ ตู้นี้มันจะเกลืออีกแล้วเหรอเนี่ยลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีเลยว่ะ เหลืออีกยี่สิบใบนะฮะไป ขอแค่ตัวก็ได้การ์ดไม่เอา ลืมตาหน่อยลุงลืมลืมเออลืมตา มาตัวหนึ่งนะ ได้ตัวหนึ่งแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะแม่งหลุดเลทขึ้นมาละชิบเป่งเลย <laughs> หลุดเลทบ่อยซะด้วยนะไอ้ตู้เนี้ย ไอ้ตัวอัญเชิญเนี่ยเฮ้ยธงอีกาเหรอ
私はこの森の女王、
ฉันคือราชินีแห่งป่านี้เป็นแม่ของแม่มดทุกคนโอ้โห
すべての魔女の母なる存在。
ชัดเลยแม่มด
かと見せてもらおう。
อ่าได้แล้วนะตัว มาที่สี่สิบใบพอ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  พอใจแล้ว ไม่เกินห้าสิบครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ข้าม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  อืมตัวหนึ่งก็พอแล้วตัวหนึ่งก็พอแล้ว การ์ดไม่ใช้ก็ได้นะฮะไม่เป็นไรนะฮะผมขอแค่ตัวละครก็พอเพราะอย่างที่บอก อ่าผมไม่ได้จะทำทีมแดงล้วนเนาะแต่ถามว่าทำได้ไหมตอนนี้ก็ทำได้นะตัวละครสีแดงก็มีค่อนข้างครบอยู่ ไม่มีแค่รุ่นพี่ ชามี่ฟักทองนะฮะ จริงๆ รุ่นพี่ชามี่ชุดว่ายน้ำก็ไม่มีนะ
近く見せてもらおう。
<laughs> ชามี่นี่หลุดไปเยอะเหมือนกันนะของผม อ่า ราชินี มาแบบแจ่มๆเลย อ้าว โคลเวอร์ไม่พอมีสองอัน อ๋อ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเราเอาไปฟาร์มเลเวลสายสัมพันธ์ก็จะได้มาอีกสองอันอยู่แล้วนะฮะ อัพเขาได้อยู่เนาะ เออ ใช้ได้ใช้ได้ เออ อีกเรื่องนึง ลืมไปเลยคือหลังจากที่เข้ามาเนาะ ผมก็มาเช็คอัปเดต มันมีไอ้นี่ มันมีข่าว อ่า เดี๋ยวนะ อ่า มันอยู่ตรงไหนวะ อยู่ในอัปเดตซีซั่นห้านี่แหละ เออ เป็น เป็นลานประลองนะฮะ ที่งดใช้ เอส เอส อาร์ เนาะ เดี๋ยวนะ มันจะมาวันไหนวะ ซึ่งของรางวัลก็ใช้ได้เลยนะฮะ อืม อยู่ไหนเนี่ย อ่า อยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอวะ อันไหนเนี่ย ห้ามใช้ เอส เอส อาร์ เหรอ อันนี้หน่วยอัศวิน สนาม นี่ไง สนามประลองกิจกรรมนะฮะ วันที่สิบแปด คือสนามประลองกิจกรรมในรอบนี้จอมเวทที่ถูกห้ามก็คือจอมเวท เอส เอส อาร์ อ่า สามารถใช้หินนะฮะ แลกเอาหินเปลี่ยนค่าสถานะเครื่องประดับได้นะฮะ ซึ่งเรายังไม่เคยใช้นะ ถือว่าดีนะฮะ ทีเนี้ยถ้าใช้ เอส เอส อาร์ นะฮะ เดี๋ยวเราดูตัวละครกันดีกว่า เอส เอส อาร์ เนาะ ผมทำนี่ นี่ ชุดนี้นะฮะ เมื่อคืนผมพอเห็นประกาศปุ๊บผมก็เลย จริงๆมันประกาศนานแล้วนะ แต่ผมเพิ่งเห็น
王族の力を借りよう
<laughs> ไม่ได้อ่านรายละเอียดไง อ่า ผมจะใช้เนบรานะฮะ
高くつくわよ。
เพราะอะไร เพราะเนบราเดี๋ยวเรามาดู skill ผสานเห็นไหม เขาจะทำให้หมดสภาพเลเวลสี่ได้นะฮะ แล้วเขาจะผสานกับใครถึงจะ work ก็จากที่บอกผม เอ้ย จากที่ทำผมเล็ง อ่า แมกนาไว้
男マグナ様の通りだ。
แมกนาสวิงนะฮะ อ่า skill ผสานเขาจะทำให้ศัตรูเนี่ย อ่า พลังป้องกันลดลงเลเวลสี่เป็นเวลาสอง เออ เป็นเวลาหนึ่ง turn นะฮะ แต่เวลามันสั้นไปหน่อย สองตัวเนี้ยถ้าผสานกันนะ อย่างน้อยนะฮะ เราน่าจะใช้ยูโน่เก็บศัตรูได้สักตัวหนึ่งนะฮะ เก็บฝั่งตรงข้ามได้สักหนึ่งตัวแน่ๆ แล้วถ้าเก็บตัว damage เขาได้นี่ก็สุดเลย เดี๋ยวจะไปลองใช้ให้ดูในด่าน แปดห้า อ่า ด่านนี้แหละ โอเค อ่า ว่า combo ภาษาของสองตัวเนี้ย มันจะแปะปุ๊บ damage มันจะได้แบบอลังอลังอยู่นะ ทั้งๆที่ยูโน่ผมก็ไม่ได้ใส่ของนะ ชุดนี้ไม่ได้ใส่ของเลยนะ มีตัวเดียวที่ใส่คือวอลทอสนะครับ เพราะว่าตัวนั้นมันใช้อยู่ เออ อาจจะต้องเรียง speed ให้แม็กนาแม่งมาหลังสุดเลย อืม เดี๋ยวลองเล่นดูก่อน เร่งความเร็วนะฮะ แม็กนามาช้าไปหน่อยนะ เดี๋ยวเราต้องเร่งจัด speed ถ้าจะเอาลง arena ในวันที่สิบแปดนะฮะ คงต้องจัด speed ให้แม็กนาออกเป็นตัวแรกนะ ตัวแรกๆ ไม่ใช่ตัวแรก ต่อจากวอลทอสอะ คือวอลทอสเร่งความเร็วปุ๊บ แม็กนาใช้ skill ประสานนะฮะ เนบาก็ใช้ skill พิเศษของตัวเองไป แล้วก็ ให้ยูโน่นะฮะ ใช้ท่าสองหรือท่าหนึ่งก็ได้นะ ที่คิดว่าแรงสุดนะฮะ เพราะว่ายูโน่เนี่ยสองท่าเนี่ยเขาเป็นท่าที่ทำ debuff ได้ค่อนข้างเยอะนะ อย่างท่าสองก็ทำให้โล่แตกได้นะฮะ อ่า เขาใส่การ์ดของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยนะ อืม ไม่ค่อย work เท่าไหร่ อันนี้ speed มันเรียงมาไม่ดีนะฮะ เดี๋ยวดูสิ status ที่ติดเป็นยังไง ติดหมดสภาพนะฮะ แต่ว่าป้องกันมันหายไปเพราะมันเข้า turn ศัตรูก่อน ป้องกันมันแค่ turn เดียวไง ต้องเรียง speed ให้แม็กน่านะฮะ เดี๋ยวไปหาหิน
マグナ様の通りだ。
เอ่อ เร่ง speed ให้เขาใส่ก่อน อืม พอดียังไม่ได้ปั้นด้วยนะ จะปั้นต้องรีบปั้นช่วงนี้นะ เพราะว่า item มัน อี พี บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ โห ของไม่ว่างเลยว่ะ อืม เอาของใครมาใส่ก่อนดีวะ ยืมของ ยืมของซัลลี่มาก่อนแล้วกัน อืม ถอดแล้วใส่ให้แม็กนา ทีนี้แม็กนาน่าจะเร็วขึ้นมาหน่อยละ อ๋อ เออ ลืมไปแม็กนาผมยังเป็น เอส อาร์ อยู่ ถ้าเกิดปั้นขึ้นมาถึงร้อยนี่ speed ก็น่าจะเพิ่มขึ้นมานะ ถ้าจำไม่ผิดจะไปสูงที่ร้อยเจ็ดเลยนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ อ่า แม็กนาเป็นตัวที่สอง โอเคใช้ได้ อ่า มาถึงก็จะทำอย่างเงี้ย buff speed ปุ๊บ แม็กนายัดท่าประสานกับเนบรานะฮะ นี่ ทีนี้เรามาดูศัตรูกัน เห็นไหมฮะ ศัตรูติด ลดพลังป้องกันเลเวลสี่นี่ พลังป้องกันหายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ หมดสภาพเลเวลสี่นี่ ได้รับความเสียหายแรงขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ โอ้โห พลังป้องกันหายอย่างเยอะ แล้วยังติดหมดสภาพอีก เนบาตีหก เอ้ย หมื่นหก อะ ทั้งๆที่เนบ้าไม่มีของเลยนะฮะ ไม่ได้ใส่ของนะ แล้วเนบ้าเลเวลสี่สิบไม่ต่างกันเลยนะ เอ้ย เดี๋ยวดิ อ๋อ ทำมาแล้วนี่หว่า เนบ้า เนบ้าทำมาแล้ว อ่า เนบ้าเวลร้อยแล้วนะฮะ แต่ไม่มีของ ไม่ได้ใส่ของ ตอนแรกว่าจะทำพร้อมกับแม็กนา แต่ทำเนบ้าไปก่อน แต่จริงๆตำแหน่งของแม็กนาผมเล็งว่าตัวอื่นก็มาเสริมได้ไง ถ้าเราไม่ใช้แม็กนานะฮะ เดี๋ยวลองอีกสักทีดิ อืม รอบนี้ยูโน่ทำไมได้ออกก่อนวะ ลองชกธรรมดาไปก่อน เดี๋ยวลองดู skill แม็กเอของเนบ้านะฮะ เนบ้าน่าสนใจนะ ใช้ใช้ skill พิเศษเสร็จปุ๊บ skill ที่หนึ่งจะโจมตีสามฮิตเลยนะ แต่ว่าจะอยู่แค่สอง turn มั้ง โอเค เดี๋ยวเรา อ่า เดี๋ยวเราออกไป ออกไปดูตัวละครตัวอื่นกันดีกว่า ว่ามีตัวไหนที่พอใช้ได้บ้างนะฮะ นอกจาก เจ้าแม็กนาเนาะ อืม เนี่ย ที่ผมที่ผมเล็งจะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเปลี่ยนแม็กนาออกนะฮะ ก็มีชามี่นะฮะชามี่
さっさと済ませてご飯にするのだ。
เอสอาร์ นะฮะ ชามี่ตัวนี้ ชามี่สีฟ้านี้ที่น่าจะใช้ได้ เพราะอะไร เพราะว่าชามี่นะฮะ เขามี skill เอ่อผสานเป็นเพิ่มพลังโจมตี
まずはご飯を食べるのだ。
เอ่อ ประมาณเลเวลเท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูซิ skill ผสานพี่เขาเพิ่มพลังโจมตีเวทเลเวลสี่นะฮะ ซึ่งก็ช่วยได้เยอะนะ แต่ว่ามันจะเพิ่มให้กับคู่โจมตีนะ ก็คือเราต้องเล่นเนบ้าเป็นสายโจมตีไปเลยนะฮะ จากเมื่อกี้นี้เราอาจจะใช้เนบ้าเป็นสาย combo สายแบบใส่เพิ่มเพิ่มป้องกันเพิ่มโจมตีเล็กน้อย แต่ถ้าอย่างนี้คืออาจจะต้องเน้นโจมตีไปเลยนะสำหรับเนบ้า
王族の力を借りようだ。高くつくわよ。
เซต item ก็อาจจะใส่เน้น เอ็ม เอ ที เค นะ เพราะว่าเขาเป็นสาย เอ็ม เอ ที เค เนาะ อาจจะใส่พวกนี้เพิ่ม เอ็ม เอ ที เค เยอะหน่อย อาจจะต้องสลับของมาจากตัวอื่นนะ เพราะผมไม่ค่อยมีของตีบวกเลยว่ะ คือใช้ไปหมดแล้ว ผมอาจจะต้องสลับมาจาก จักรพรรดิเวทมนต์เหรอ อ้าว อ๋อ เออ ใช่ เนบ้ามันเป็น debuff ที่ว่า ย้ายของจักรพรรดิเวทมนต์มาไม่ได้ คือมันอุปกรณ์มันไม่ตามมานะฮะ มันไม่มาทั้งเซต อย่างนี้มันจะได้ไม่ความสามารถไม่เต็มที่เนาะ คืนมาก่อน ถ้าอย่างนั้นเนบ้าควรจะเอาของใครมา ต้องเป็นของยูโน่ชุดว่ายน้ำดิ เป็นชุด อ่า นี่ เป็นเซตที่ผมทำไว้ของยูโน่นะฮะ ซึ่งยูโน่ชุดว่ายน้ำผมทำเป็นสายโจมตีเหมือนกันนะ เนบ้าถ้าเราจะเล่นเป็นสายโจมตีก็ประมาณนี้ ได้ เอ็ม เอ ที เค สามหมื่น นะฮะ ก็ใช้ได้อยู่ cri rate สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าพอใช้ได้ พวกนี้ผมไม่ได้อัพ skill นะ ตัวละครพวกนี้ไม่ได้อัพ skill เลยนะฮะ ปล่อยเลเวลโล่งๆเลย
まずはご飯を食べるのだ。
อ่า ตัวชามี่ ชามี่ก็ต้องไปใช้ของเซต เอ ผมมีเซต heal ของใครอยู่วะ ต้องเป็นมิโมซ่าแดงไหมนะ มิโมซ่าแดงมีของอยู่ปะวะ อ๋อ ถอดไปหมดแล้วเหรอ อืม เอาประดับมาก่อน อ่า ถ้าอย่างนั้น ใส่ใหม่ เอามัน อืม ใส่ใหม่ก็จะไม่ค่อยลงเซตเท่าไหร่เนาะ แล้วไปใส่เพิ่มป้องกันเหรอ หรือ เอช พี ดี อืม ของเป็นโจมตีก็เยอะซะด้วย โอ้ไม่ได้ดิ เดี๋ยวตก speed นะ ไม่เข้าเซต เอ เอาไงดีวะ ถ้าใส่ประมาณนี้ เซตนี้ไม่คุ้มเลยนะครับ ไม่ได้ใช้ คุณพี่ชามี่ไม่ได้ใช้ความสามารถเซตเซตนี้นะ ของอื่นๆก็ไม่มี คือมีของเยอะแต่ไม่ได้ตีบวกไว้ไง คือมันเข้าตัวละครส่วนใหญ่ไปหมดแล้ว เอาออกดีกว่า ผมไปใส่ของ นี่เลยมิโมซ่าม่วง เออไม่ใช่มิโมซ่าซีซั่นหนึ่งดีกว่า เป็นสาย heal เหมือนกันนะสลับกัน ก็จะได้ heal แต่ว่าเขาจะมี defense มาด้วยนะ เพราะงั้นก็จะ heal ไม่แรงมาก แต่คือเราไม่ได้ตั้งใจจะเอามา heal อยู่แล้ว
あいつにだけ
คิดว่าจะเอามาใช้ช่วย support ทีมมากกว่านะครับ
負けたくない。
เพราะงั้นกึ่ง heal กึ่ง support ก็โอเคอยู่ ส่วนยูโน่นะฮะสายโจมตีนี่ก็แน่นอน เป็นโจมตีเหมือนกับจูเลียสก็ยกของจูเลียสมาเลย พลังโจมตีเวทก็จะได้แค่ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะ มาไม่เท่ากับ จูเลียสเนาะ จูเลียสยัง สามหมื่น กว่า แต่อย่างน้อยก็ได้ crit rate เยอะนะฮะ ก็ใช้ยูโน่เป็นตัวทำ damage ได้เลย เดี๋ยวไปลองใหม่ อ่า ลอง แปดสิบห้า แปดสิบห้า อยู่ไหน โอเค อ่า ลองเซตนี้นะฮะ เดี๋ยวดูที่ damage จะได้ประมาณไหน ตัวเนบ้าก็จะเป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งนะฮะ เนบ้ากับยูโน่เป็นตัว damage สองตัวเนาะ สำหรับชุดนี้นะฮะ อันนี้ผมก็ไม่ต้องทำแม็กนาขึ้นนะ ก็ไม่ต้องเปลืองของ แต่ทรัพย์ เอ้ย ทรัพยากรผมมันเยอะอยู่แล้ว ไม่น่ามีปัญหา อ่า อันนี้เราก็ เอ่อ สาดลดเกราะไว้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ ตู้มเข้าให้นะฮะ ลดพลังป้องกัน เนบ้าตีธรรมดานะฮะ ใช้ เอ้ย เอ่อ ใช้ skill พิเศษนะฮะ ไม่ใช้ประสานเนาะ แต่ชามี่อาจจะต้องเร็วกว่านี้หน่อยนึงเนาะ อืม ถ้าเล่นเซตนี้ต้องให้ชามี่เร็วกว่านี้นะฮะ ถึงจะประสานได้ เนี่ย เพราะศัตรูมันติด debuff ปุ๊บ นะฮะ ติด debuff อ่า นั่น แต่มันติดอยู่สอง turn อันนี้ดีหน่อย อืม อืม damage ก็จะได้ประมาณนี้นะ สี่หมื่นเก้าพัน แล้ว ถือว่าเยอะอยู่นะ ได้ระดับหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราดู skill หนึ่งกันเนี่ย ที่ผมบอกหลังใช้ skill พิเศษนะฮะ การโจมตีเขาเป็นสามฮิตนะ เจ็ดหมื่นแปดพัน เลยเกือบแสนอยู่นะ ใช้ได้อยู่นะ อืม ขนาดไม่ได้มีตัว buff damage อะไรเท่าไหร่นะฮะ ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ skill สองของเนบ้าจะดีหน่อย มันจะสาบได้ แล้วก็ทำให้พลังป้องกันลดได้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่า เอ่อ ใช้กับเจ้าบอสตัวนี้ไม่ได้เนาะ มันจะสาบเป็นรังใหม่นะฮะ คล้ายๆกับ skill ของ วิลเลียมป่ะ ที่เสกให้เป็นต้นไม้ อันนี้จะทำให้เป็นรังใหม่นะฮะ เหมือนจะเอาด้ายพันรอบตัวไว้อะไรเงี้ยครับ เป็นรังใหม่ฟัก ต้องไปใช้กับคนถึงจะได้เนาะ อันนี้ไม่ได้ ทีมผมก็ประมาณนี้นะ ที่ผมเล็งๆอยู่ก็จะมีสองทีม ถ้าไม่แม็กนาก็จะเป็นชาร์ลอตนะฮะ
君たちかわいいね。
ทีนี้ถ้าคนอื่นใช้เนี่ย ผมมองว่า อาจจะมีนะฮะ ฟินลอนี่น่าจะหลุดมาด้วยนะฮะ คนน่าจะเอาฟินลันมาใช้ด้วยนะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้ในทีมแดงได้เหมือนกันนะ ถ้าใครต้องการใช้ ทีมแดงล้วนนะฮะ ใช้แทน เอ่อ อ่าอะไรอะไรวะวอลทอสเนาะเพราะวอลทอสมันเป็นสีฟ้า
強力なんざごめんだな。
แล้วก็ตัวนี้ที่รู้สึกว่าหลายๆคนอาจจะเล็งมันเป็นพิเศษนะครับว่าเพราะว่าตัวเนี้ย ดูเหมือนว่ามันจะมีเรื่องของ crit rate crit damage ที่ค่อนข้างเยอะนะครับเป็นตัว damage ที่น่าจะจัดจ้านเลย แต่ถ้าเราจะเน้นแบบว่า combo ชุดใหญ่ผมว่า ถ้าจะพึ่ง damage ตัวเดียวอาจจะลำบากนะฮะเพราะว่าศัตรูก็คงจะมาเต็มอะ เราอาจจะคือแน่นอนอันนี้ให้คำนึงไปเลยว่าศัตรูส่วนใหญ่ก็คงจะห้าดาวหมดนะตัวละครนะฮะ ความสามารถหรือ status ก็น่าจะสูงพอสมควร เพราะตัวละคร เอส อาร์ เนี่ยมันหาง่ายนะของผมก็เป็นห้าดาวหมดทุกตัวเลยนะทั้ง เอส อาร์ ทั้ง อาร์ เนาะ แล้วก็แน่นอนการ์ดเองก็คงจะทำถึงห้าดาวกันได้นะฮะอย่างตัวเนี้ย การ์ดก็ค่อนข้างดีนะสำหรับเจ้านี่มันทำ crit rate ได้สูงถึงถ้าอัพเต็มนะฮะมันจะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อ่าอันนี้ผม ใส่การ์ดให้กับไอ้แลนกิสนะฮะแลนกิสผมไม่มีการ์ด
まったく低俗な連中だね。
ผมก็เอาการ์ดของเขาใส่ให้นะเห็นไหมคิบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะพอใส่แล้วมันไม่ได้บวกในหน้า status ให้เราเห็นนะ มันไปบวกในเกมนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีนะสำหรับของตัวละครนี้นะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ